โลโล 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 โลโล
โล
โลโล โลโล
ลูกเสือทั้งหมดตรง วันทยาวุธ
วันทยา
ลูกเสือทั้งหมดตรง วันทยาวุธ
วันทยา อันนี้คือการแสดงตลกนะครับ
ลูกเสือทั้งหมดตรง วันทยาหัด ลูกเสือและเนตรนารีม.6/4
4/6 ไอ้บอกให้เรื่องนั้นปุกเป้เบาๆนะ
ม.4/6 พร้อมที่จะได้ทำการแสดงแล้วค่ะ มือลง
มีทีวีขายด้วยนะฝั่งนั้น ทีวี โอ้โอ้ โอ้ย ยกความสวยให้เพื่อนเลยนี่ สาววัวขี้ แห่งบ้านนาโพ ตกใจไหมมานะ
ณ หมู่บ้านที่มีชื่อว่าอึ่งอ่างปาจิโกะอบอบหมู่บ้านแห่งนี้ทำนาทำสวนขายอึ่งอ่างกับกบหมู่บ้านนี้มีอาชีพนี้มาตั้งแต่ช้านาน เป็นหมู่บ้านที่พออยู่กับ มีอะไรก็จะนำมาแบ่งให้กันอยู่เสมอ เพราะเป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นชอบช่วยเหลือกันและกัน ชาวบ้านนั้นอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยหลักสูตรของในหลวงรัชกาลที่ 9 เช้าวันรุ่งขึ้นได้มีผู้ใหญ่บ้านมาประกาศข่าวสาร ให้กับชาวบ้านได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องข้อดีของเศรษฐกิจพอเพียง บุคคลมีชีวิตสมดุลขจัดปัญหาความยากจน เป็นพื้นฐานของการสร้างพลังอำนาจและพัฒนา เราต้องใช้ชีวิตอย่างเศรษฐกิจพอเพียง พอประมาณ ไม่เกินตัวจนเกินไป ในช่วงตอนเย็นมีชาวบ้านออกมาขายของ ขายอึ่งอ่าง ขายกบ และขายผัก ในขณะนั้นนางฟ้าได้ออกไปซื้อของมาทำวัตถุดิบให้แก่สามีของตน
มาแล้วสาววัวขี้เรา ซื้ออึ่งอ่างเพื่อนนะ
ในขณะที่นางฟ้ากำลังเดินกลับบ้านโดยมีสุนัขคู่ใจของตนเดินกลับบ้านเป็นเพื่อน ในขณะที่เดินกลับบ้านนั้น มีโจรสองคนวิ่งเข้าไปกระชากกระเป๋าของนางฟ้าไป นางฟ้าพยายามดึงกระเป๋าของตนจู่ๆสุนัขคู่ใจของนางฟ้าก็เข้าไปกัดขาของโจรผู้นั้น
ขอสระผมก่อนผมยุ่ง มา ย่าตีมาตีมาย่าเลยเอาย่า ว้าว เฮ้ย เฮ้ย
เอาสู้เขาวัวกี้สู้เขา
เฮ้ย
ปั๊มเอาเลยปั๊มเอา
เฮ้ย
ปั๊มเอา
เฮ้ย
ปั๊มเอาเลย
เฮ้ย
พอถึงบ้านนางฟ้าได้เรียกสามีของตนว่า
พี่อันพี่อัน
ว่าไงน้องฟ้า
หนูมีเรื่องจะเล่าให้พี่ฟัง
ฟ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วนายอั๋นได้กอดปลอบใจภรรยาของตน
งั้นฟ้าขอตัวไปทำกับข้าวให้พี่ก่อนนะจ๊ะ
ในเวลาเดียวกันนั้น มีชาวบ้านคนหนึ่งได้เอาอึ่งอ่างและกบมาให้นางฟ้า ในเวลาเดียวกันนั้น มีชาวบ้านคนหนึ่งได้เอาอึ่งอ่างและกบมาให้นางฟ้า
ฟ้าฟ้า อยู่บ้านไหมจ๊ะ อยู่จ้า อยู่จ้า มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ พี่เอาอึ่งอ่างกับกบมาให้ พอดีวันนี้พี่ได้อึ่งอ่างกับกบมาเยอะเลยเอามาให้ฟ้าจ้ะ ขอบคุณจ้ะพี่
หลังจากที่นางฟ้าทำอาหารเย็นเสร็จสองสามีภรรยาก็นั่งกินข้าวกันที่หน้าบ้าน หลังจากที่ทั้งสองกินข้าวเสร็จก็ได้เตรียมตัวเข้านอน ฟ้าฟ้า นวดหลังให้พี่หน่อย
เอาสั่นอีกสั่นอีกสั่นอีกเอา
พอเวลาประมาณเที่ยงคืน ฟ้าฟ้านวดหลังให้พี่หน่อยสิจ๊ะ
ได้สิจ้าพี่
ผัวผัวผัว
ดึกมากแล้วฟ้าว่าเราเข้านอนกันดีกว่าจ้ะพี่
พอเวลาประมาณเที่ยงคืน
ข่อยเชื่อแล้วว่าเป็นครูอภิสิทธิ์กำกับการแสดง
นายอั๋นก็ได้ฝันว่าตนนั้นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ มีนาข้าวเขียวชอุ่ม มีทั้งสวนผัก สวนผลไม้ และสระน้ำอันใหญ่กว้าง หลังจากนั้นนายอั๋นได้หันไปเห็นอึ่งอ่างและกบที่นอนหงายท้อง นายอั๋นได้เดินเข้าไปช่วย ในขณะที่เดินเข้าไปนั้นนายอั๋นได้เห็นเลขบนท้องของอึ่งอ่างและกบ เลขที่เห็นนั้นก็คือ 5 5 5 5 5 5 หลังจากที่นายอั๋นเห็นเลข นายอั๋นก็ได้สะดุ้งตื่น เขาคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจึงกลับไปนอนต่อ พอรุ่งเช้านางฟ้าได้ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวให้แก่สามีตั้งแต่เช้าตรู่ หลังจากที่นายอั๋นตื่น นายอั๋นได้นึกขึ้นมาว่าตนนั้นได้ฝันเห็นเลขบนท้องของอึ่งอ่างและกบ ฟ้าฟ้าเสร็จหรือยังจ๊ะ
เสร็จแล้วจ้ะพี่
และทั้งสองก็นั่งกินข้าวกัน แล้วนายอั๋นจึงนำมาเล่าให้ฟ้าฟัง ถ้างั้นพี่ออกไปทำไร่ทำสวนก่อนนะ หลังจากที่นายอั๋นได้ออกไปทำงานได้สักพัก น้ำฟ้าได้ออกมารดน้ำต้นไม้ที่หน้าบ้าน
มาแม่น้องฟ้าน้องฟ้า คืองามเถอะเนาะ งามแล้วบ่นี่ งาม สาวงามบันดาโพบ่นี่
สักพักก็มีคนเดินมาขายลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่บ่ครับลอตเตอรี่บ่ครับเลขงามๆเลขสวยๆครับลอตเตอรี่บ่ครับลอตเตอรี่บ่ครับเลขงามๆเลขสวยๆครับ
เลขงามๆเลขสวยๆมื้อนี้ถูกเลขมื้อนี้ถึกแดกมื้อหน้าครับผม ฟ้าจึงได้เรียกคนขายลอตเตอรี่มาหา
พี่จ๋าพี่จ๋าลอตเตอรี่หน่อยจ้า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ภาพทางสังคมต่อไป
พี่พอจะมีเลข5 5 5 5 5 5ไหมจ๊ะ
พี่ขอเบิ่งก่อนนะครับ นี่ครับ
งั้นเอา2 ใบจ้า
200 บาทครับ
เวลาประมาณ 16 นาฬิกา นายอั๋นได้กลับมาถึงบ้านพอดี
พี่อ่านพี่อ่านเลขจะออกแล้วมาเร็วมาเร็ว
มาลุ้นกันว่าน้องฟ้าจะถูกหวยไหมนะครับค่ำคืนนี้
นายอั๋นได้เปิดทีวี
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2567 เลขที่ออก
รอซื้อเลยนะคณะ
5 5 5 5 5 5 ฟังอีกครั้งนะคะ 5 5 5 5 5 5
ใครไม่ถูกก็รอลุ้น
นายอั๋นและนางฟ้าดีใจเป็นอย่างมากที่ตนนั้นถูกหวย
พี่เราสองคนจะรวยแล้วเราจะรวยแล้ว
เออเออเออ เอาก่อนเลยก่อนเลย
ว่าแต่เราจะนำเงินพวกนี้ไปทำอะไรดีพี่ ซื้อของที่เราต้องการดีไหม
ฟ้าพี่ว่าเราเก็บเงินพวกนี้ไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นดีกว่า
แล้วทั้งสองก็นำเงินพวกนี้มาสร้างสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต นายอั๋นก็เลยชวนนางฟ้าไปซื้อที่ดินในหมู่บ้าน เพื่อใช้ในการทำเกษตรกรรม โดยอัญเชิญพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือเศรษฐกิจพอเพียง โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วน ปลูกข้าว 30% ปลูกผักสวนครัว 30% ขุดบ่อเลี้ยงปลา 30% ที่พักอาศัย 10% หลังจากผ่านไปหลายเดือนสองคนนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และไม่เห็นแก่ตัว และทั้งสองก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการดำรงชีวิตให้เหมาะสม ซึ่งเราควรจะมีความพอประมาณทั้งการหารายได้และการใช้จ่าย หรือการดำรงชีวิตประจำวัน เราจำเป็นต้องมีการตัดสินใจตลอดเวลา ควรตั้งอยู่บนการไตร่ตรองถึงเหตุผลอยู่เสมอ และการเตรียมตัวให้พร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ
พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ